สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สายการบินตะกั่วป่าแอร์ไลน์ เฮาเป็นสายการบินที่มีประสิทธิภาพและเทคโนโลยีสูง แต่เฮารับประกันว่ามีความตลกขบขันให้กับทุกท่าน และถ้าคุณเห็นเรายิ้มกันทั้งทีม นั่นบ่ใช่เพราะเฮาหยุดทำงานค่ะ แต่เป็นเพราะเฮามีเครื่องดื่มฟรีให้ท่านเลือก และขณะนี้เฮาสิอธิบายวิธีการใส่หน้ากากออกซิเจน ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน หน้ากากสิตกลงมาให้ท่านอย่างรวดเร็ว อย่าลืมสวมให้เจ้าของเองก่อน และถ้าบ่เห็นหน้ากากตกลงมา อย่าตกใจ มันแค่กำลังคิดว่าสิตกลงมาเมื่อไหร่ ตอนนี้เฮาสิเริ่มแจกอาหาร หากท่านบ่ต้องการอาหารแบบที่เฮาเสนอนี้ ขอให้ท่านทราบว่าปีกไก่ทอดของเฮานั้นสิได้รับการการันตีจากการบินทั่วโลกว่าดีที่สุดในโลก และในขณะนี้เฮามีการบริการไวไฟฟรีสำหรับทุกท่านเนาะ หากท่านพบว่าไวไฟของเราช้าเกินไป ให้ฮู้ไว้ว่ามันกำลังพยายามคิดเรื่องวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนอยู่ สำหรับครอบครัวที่เดินทางกับเด็กๆ เฮามีของเล่นและเกมให้เลือกหลากหลาย อย่าลืมให้เด็กๆ เหมาะสมกับเวลา เพราะถ้าพวกเขาวิ่งไปทั่วเครื่องบิน เฮาสิต้องเรียกทีมควบคุมความวุ่นวาย ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของเฮาด้วยความระมัดระวัง ถ้าคุณเห็นเฮารีบแล่นไปที่ประตู อาจสิเป็นเพราะเฮาต้องรีบไปเตรียมตัวเป็นเซเลบริตี้ของวันนั้น มื้อนี้เฮามีบริการพิเศษคือการบรรยายการบินแบบบันเทิง เฮาสิพาคุณไปทั่วๆ ทั้งเครื่องบิน และรับประกันว่าคุณสิบ่เครียด สำหรับการใช้ที่นั่งฉุกเฉิน ถ้าคุณมีปัญหาในการใช้งาน อย่าลืมว่าเฮาสิมาที่นั่นทันที อย่าเพิ่งกลัวว่าเฮาสิเฮ็ดให้การเดินทางของท่านเหมือนกับการเดินทางไปยังรีสอร์ทหรู สัมภาระของท่านสิถูกจัดเก็บในที่ที่ปลอดภัยและดูแลเป็นอย่างดี และถ้าคุณสังเกตเห็นว่ามันเคลื่อนที่ไปทุกทิศทาง อาจสิเป็นเพราะมันกำลังเต้นตามเพลง
One, two, one, two, three, let's go.
What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lump. Check it out.
One, two, three, let's go.
I drive these brothers crazy, I do it on the daily.
และสุดท้าย ขอบคุณที่เลือกบินกับเรา หากท่านมีคำถามเกี่ยวกับการบิน หรือแค่ต้องการพูดคุยเกี่ยวกับวันหยุดของท่าน เฮาสิรอคุณอยู่ที่ประตูทางออก ขอบคุณที่เลือกตะกั่วป่าแอร์ไลน์ ขอให้ท่านมีความสุขและปลอดภัยตลอดการเดินทาง